อ่าย้ำย้ำทางนั้นน่ะย้ำ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับสาวสวยเตยเวยคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปเยี่ยมเยียนที่ประเทศเกาหลีใต้กันจ้า ตอนนี้นะคะเราขึ้นเครื่องที่สนามบินอุดรธานีค่ะ ไปทางที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราจะไปประเทศเกาหลีกันค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆแล้วก็ อ่าพี่สาวพี่สะใภ้พี่ชายแล้วก็พี่ป้าน้าอานะคะ มาส่งเราที่สนามบินอุดรธานีค่ะ ก็ได้เวลาล่ำลากันแล้วนะคะ เที่ยวบินนี้นะคะเราไปกับพี่สาวแล้วก็หลานชายค่ะ คิมซูยอนนั่นเองจ้า
และงดใช้หน้ากากอนามัยชนิดที่มีวาล์วระบายอากาศ ทางสายการบินของดการให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมารับประทานภายในห้องโดยสาร
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งของวันที่สิบ
คนเยอะมากเลยอะ
มิถุนายนค่ะเรากำลังจะไปห่อกระเป๋ากันนะคะ แล้วเราก็จะไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะคะของสายการบิน แอร์เอเชียจ้า คนเยอะมากๆเลยนะคะ แบบว่าเราเช็คอินตั้งแต่ห้าทุ่มนะคะ ได้เช็คอินเที่ยงคืนจ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังไปรอเครื่องบินนะคะที่เกตนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เวลาตีสองสามสิบห้านาทีค่ะ เราไปเจอกันที่ประเทศเกาหลีเลยจ้า ตอนนี้นะคะก็ถึงประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังต่อแถวสแกน คิวโค้ดกันอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเข้า Immigration กันค่ะ ค่ะแล้วก็ จ๊อบพาสปอร์ตผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตม.เขาไม่ถามเราสักคำเลยค่ะ อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีคนรับรองนะคะ มีที่อยู่รับรองอย่างชัดเจนนะคะ เขาก็เลยไม่ถามนะคะ ส่วนอ่าคลิปเอากระเป๋าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่ดีใจที่ตม.เขาไม่ถามแล้วก็งงกับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตเราตอนนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปตรวจโควิดกันที่หน้า สนามบินอ่าอินชอนนะคะ ค่าตรวจโควิดของเรานะคะ แปดหมื่น วอนค่ะ ยองพูเป็นคนจ่ายให้นะคะ ส่วนพี่สาวกับหลานเรานะคะ เขาจะไปตรวจที่อนามัยในเกาหลีจ้า ตรวจโควิดเสร็จนะคะ เราก็จะมาทานข้าวกันค่ะ อาหารมื้อแรกของเรานะคะ ที่ประเทศเกาหลีก็คือเนื้อย่างเกาหลีที่แท้จริงจ้า มาแล้วค่ะ ว้าวว้าวอันนี้อะไรเนี่ย เครื่องเคลื่อน
ใช่ ทานเลย อาหารมื้อแรกของเรา ที่อินชอน โอ้ยเดี๋ยว น่ะ เห็นไหมน่ะ <laughs>
เอา เปล่าเราจะไม่ได้
<laughs>
มัดแบบ original
싫어.
그런데 바깥에서 혼자 하려면 좀 위험한데.
괜찮아요. 네.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
야, 날씨 더워요? 시 원해요?
โอ
좋아 요?
้
그래. 그냥 날씨 좋아요. 오빠 가요. 네.
อาหารมื้อแรกที่ประเทศเกาหลีนะคะ
냉면 냉
아, 한국 사람 겨 울에
ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ แต่ว่า
먹어요, 냉면.
มันจะเป็นเลี่ยนๆค่ะ อร่อยแบบแปลกๆค่ะ มันบรรยายไม่ออกค่ะ แต่ว่าเราก็รอดู อี พี ต่อไปเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เพราะว่าตื้นตันใจมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่า ไม่คิดว่าจะได้เข้าประเทศเกาหลีค่ะ เพราะว่าเคยติดตม.มาก่อนนะคะ
ยังก่อนเธอซื้อยังก่อน
은지야,
은지, 지은 아니요.
지우,
은지.
은지?
응.
왜 또, 왜 또 바꿨어, 은지라고?
เอามันคือเปลี่ยนแล้วอ่ะเปลี่ยนเหรอ เปลี่ยน อาจี
아, 아니, 테리, 어, 나한테 이름, 어, 이,
เป็นพี่วันนี้วันเปลี่ยนเรียก
지우, 지우, 이렇게.
ไม่ก็เรียกจ่อย
자, 뭐로 좋을까? 한, 한국 이름.
은지요.
은지?
은지요. 엄마, 엄마,
พ่อลูกเขาคิดถึงกันมากเลยค่ะ
엄마 뽀뽀.
หอมกันไม่หยุดเลย เอามาโปโปเอามาโปโป
엄마, 엄마 뽀뽀. 아, 엄마 สนใจพี่ปะ
เอาปะโปโปเอาปะโปโป
엄마 뽀뽀.
อืม
수연아, 엄마 뽀뽀요.
아, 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 아.
นั่น
หักแม่หักแม่
ค่ะหยอกพ่อกับลูก